คลังสมบัติ เป้ย ปานวาด-ป๊อป ลาออกจากทหารยังมีใช้จนแก่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักตระกูลบุญยรัตกลินของสามีเป้ย ปานวาดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีพันล้านตระกูลดัง แถมยังมีความเป็นทหารอยู่เต็มตัว เพราะเป็นมาตั้งแต่คุณปู่พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน และคุณพ่อที่เป็นเรือเอก อีกทั้งป๊อปสนธิ สามีเป้ย ปานวาดหรือเรือเอกนิธิบุญยรัตกลินนั้น เป็นทหารชั้นสัญญาบัตร ซึ่งตามอัตราตังที่ราชการทหารกองประจำการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เมื่อวันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาเปิดขุมทรัพย์ไฮโซพันล้าน ป๊อปนิธิ สามีเป้ย ปานวาด สมฐานะบุตรชายบิ๊กทหาร โดยป๊อปนิธินั้นได้นั่งตำแหน่งกรรมการผู้ถือหุ้นมากถึง 13 บริษัทใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกิจการรถเช่าส่วนตัวแบบครบวงจร บริษัทจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนำเข้า และจัดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ อสังหาริมทรัพย์ การผลิตและการส่งไฟฟ้า รวมไปถึงด้านตัวแทนซื้อและขายสื่อ อีกทั้งยังมีที่ทำร่วมกับภรรยาเป้ย ปานวาด ที่ได้เปิดร้านชีสคัพ ซึ่งส่งตรงจากเมืองยูฟูอินประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย แต่ก็มีข่าวออกมาว่าโฆษกทหารเผยป๊อปสามีเป้ยลาออกจากราชการ ไม่รู้ถูกตั้งกรรมการสอบปมชู้สาว แหล่งข่าวกองทัพเรือเปิดเผยว่า ในระเบียบของกองทัพเรือไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องชู้สาว แต่เขียนไว้ว่ากำลังพลที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม หรือประพฤติผิด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคณะกรรมการสอบจะตีความ และก่อนหน้านี้ตามหลักการแล้ว หากกำลังพลในกองทัพเรือมีปัญหา จะถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนใน2กรณีคือ มีผู้มาร้องเรียนและเป็นข่าว ต้องไปดูว่าทั้งสองกรณีมีมูลหรือไม่ แหล่งข่าวดังกล่าว แต่สำหรับเป้ย ปานวาดเรียกได้ว่าสวยและรวยมาก ที่ก่อนหน้านี้ซื้อทองแจกคนงานในบ้าน โดยเป้ยโพสต์ภาพตัวเองกับถุงสร้อยคอทองคำที่ตั้งใจนำไปแจกพี่เลี้ยงลูกๆและคนในบ้าน ทำเอาหลายคนถึงกับแสดงความเห็นว่าอยากสมัครเป็นคนงานบ้านนี้ได้หรือเปล่า น่าจะเป็นคนงานบ้านนี้จัง รับสมัครพี่เลี้ยงเพิ่มไหม และอีกมากมาย